ไหลที่สูงข้อเท้าเมื่อเดือนพฤศจิกาจนถึงตอนนี้ยังไม่ทอดทิ้งไป ถ้าในวันนี้ตัวเธอเองได้เจอกับคนใหม่ที่แสนจะดีก็คงต้องยอมแพ้แล้วสิให้ทำไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ
นี่ไงวันนี้ก็เลยจะมาฟังเพลงใหม่เพลง Pumpkin คือยังไม่ได้ฟังคือเก็บไว้ฟังพร้อมทุกคน คือเริ่มหลังๆเริ่มชอบแล้วแบบในการที่จะฟังมันมี2เวอร์ชันใช่ไหมฟังเวอร์ชันไหนก่อนอะภาษาญี่ปุ่นก่อนไหมเป็นเพลงครบรอบสเดอร์อ้าวไปละกี่ปีนะ20ป่ะแต่ก็ฟังมาแล้วแหละแบบภาษาญี่ปุ่นหนูฟังภาษาญี่ปุ่นละรู้สึกเป็นดนตรีสนุกอะแบบสนุกสนุกคือจังหวะมันไม่ได้เร็วเกินแบบว่ารู้สึกว่าน่าจะเต้นแบบสนุก หนูว่าท่อนแบบท่อนฮุกมันก็ฟังเยอะๆก็หลอนเหมือนกันนะท่อนอื่นอาจจะยังไม่ชินอะไรเงี้ยแต่ว่าท่อนฮุกแบบคิดว่าถ้าแปลไทยน่าจะไม่รัวขนาดนั้นปะหนูว่าไม่น่ารัวแบบไม่น่าเร็วน่าจะพอดีพอดีปะรู้สึกว่าท่อน verse มันรัวกว่าแบบท่อนฮุกอีกไม่รู้เหมือนกันคิดว่าคำน่าจะแบบคำน่าจะเยอะตอนแบบ verse เพราะว่าเหมือนถ้าแปลไทยมันต้องลงทุกพยางค์อะไรเงี้ยคือหนูไม่เคยฟังแบบเวอร์ชันแปลไทยยังไม่เคยคือตอนแรกก็จะขอไอเกียวย่าฟังแต่ก็คิดไปคิดมาเออเดี๋ยวเอากลับมาฟังดีกว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะแบบฟังครั้งแรกกับแบบว่าฟังมาก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยเพลงยาวเหมือนกันเลยเนี่ยกี่นาทีเนี่ย5 นาทียังไม่ก็คือหนูรู้สึกว่ามันเป็น feel แบบเพลงดูเป็นเพลงเทศกาลยังไงไม่รู้คือมันเป็น feel ที่เหมือนแบบว่ามีความแบบเทศกาลเล็กๆไหนฟังต่อไปฟังของ BNK นะเว้ยหนูอะมีความรู้สึกว่ามันต้องเป็น feel แบบเทศกาลหน่อยๆโอเคมาเราจะมาฟังของ BNK อันนี้ค่ะแอบคาดหวังขอทายก่อนว่า verse อาจจะเป็นแบบว่าประโยคเยอะนิดนึงแบบว่ารัวๆนิดนึงแบบว่ามีคำเยอะแต่คิดว่าท่อนฮุกน่าจะออกมาแบบว่าฟังเข้าใจมันจะมีนะบางเพลงที่ท่อนฮุกมันแบบฟังไม่เข้าอะไรเงี้ยแต่นี่หนูว่าฟังออกคาดหวัง มีเสียงนี้ด้วยเหรอเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจฟังตอนแรกมีเสียงกิ้งกิ้งด้วยเหรอเขาไม่ได้เปลี่ยนดนตรีใช่ไหม ทำไมรู้สึกมันดนตรีมันฟุ้งมันดูเหมือนอาจจะยังไม่ชัดนิดนึงหรือเปล่าวะหรือเป็นที่ลำโพง ฮะแป๊บนึงอะไรนะ ทำไมมันจึงเร็วจริงๆด้วยเกิน อุ้ยเพลงฤดูร้อนปะเออแต่ว่าช่วงนี้มันฤดูร้อนญี่ปุ่นใช่ไหมหนูชอบเพลงฤดูร้อนมันลำโพงหนูมันอันนี้เปล่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ชัดอะแบบมันเขาไม่ใช่เสียงไม่ชัดนะคือเสียงมันไม่แน่นอะแบบอาจจะไม่แน่นเท่าแบบของญี่ปุ่นเออแต่ฮุกฟังง่ายใช่ฮุกฟังง่าย
แค่วันนี้ได้พบกับเธอก็ฟินแล้วนะคนดี
ก็ ฟินแล้วนะคนดีเหรอรู้สึกว่าเหมือนดนตรีมันแน่นกว่าแบบว่าดนตรีมันดังกว่าเสียงเยอะหรือมันเป็นเพราะที่มันเป็นที่ฟังจาก YouTube ทุกคนหรือว่าถ้าฟังจากแบบพวกแอปฟังเพลงดีๆอะ สตรีมมิ่งเสียงดีกว่านั่นไงหนูว่าละคือมันรู้สึกว่าถ้าฟังใส่หูฟังน่าจะอรรถรสกว่า เนี่ยขนาดเสียงแบบอ้าวอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบคือมันไม่แน่นอะคือมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่แค่ว่ามันไม่แน่นอะไรเงี้ยเฮ้ยก็ดีอยู่นะหนูว่าติดหูเลยล่ะวิเลิศเลิศอยู่เลิศเลยล่ะได้เลยล่ะโอเคนะแต่ว่า verse มันก็ไม่ได้รัวขนาดนั้นรู้สึกว่า verse แรกรัวกว่า verse สองปะรู้สึก verse สองมันยังแบบว่ายน้ำผีเสื้อกันอะไรสักอย่างโอเคนะฟังของ CGM นะ
ตั้งใจเดินหานักแต่
อุ้ย อุ้ยเสียงแน่นกว่าเยอะเลย
ในคืนปิ้งขนมปังเลย
ว้าว
ให้หยุดเยียดอีไหลน้ำบาได้แล้ว
มาได้แล้ว
ในตอนที่ฉันหักเมาเขานั้นฉัน
ฮักเมานะ ฮักเมาเหรอคำว่าฮักเมาเหรอไม่ได้ใช้คำนี้นานมาก
หัวใจเต้นแค่แต่หันเธอไว้น้ำบานจะว่าได้
เหมือนจะว่าใด
มองลาจังเคยพกา
ตังเพวิภาษาเหนือเยอะมากจริงปะเนี่ยอู้หนูไม่คิดว่าเขาจะให้แน่นสุดใจขนาดนี้
ฉันก็เลยรู้สึกเหมือนให้เป็นละน้อยดูบ้างได้ไหม
หลอนน้อย
แต่ไผแต่ ก็ได้แต่รักเมา
ฮักเมาเฮ้ยน่ารักอ่ะไม่ใช้คำนี้นานมากเฮ้ยน่ารักอ่ะไม่ได้ใช้คำว่าฮักเมาแบบมาเมินแล้วโอ้มาเมินแล้วไม่หนูรู้สึกว่าเสียงมันแน่นกว่ามันฟังแบบฟังง่ายกว่าเยอะมากเลยอ่ะว้าวฟังภาษาเหนือแล้วเขินใช่ไหมแอบเขินนะมันรู้สึกแบบอุ้ยเหมือนไปฮักเมาละอ่อนน้อยอะไรเงี้ย เขินอ่ะโอ้เขินจริงเขินอยู่เขินเล็กๆคือเขินทำไมไม่รู้เอารวมๆก่อนนะรู้สึกเสียงแน่นแน่นกว่าเยอะมากหมายถึงแบบเสียงมันแน่นอะคือมันฟังแล้วมันโดดออกมาแล้วมันรู้เป็นคำอะไรอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้พอภาษาแต่รู้สึกว่าเสียงมันแน่นแน่นกว่าแบบของ BNK จริงไม่เสียงหวานเนาะพี่ลูกเกดเสียงหวานมากเลยหัวใจเป็นแหงตั้งแต่หันเธอว่ายน้ำบาจางว่าใด <laughs> บาจางว่าใด เฮ้ยน่ารักอะแต่ว่าหัวใจเต้นแรงแบบแท้ๆเลยเห็นเธอว่ายน้ำไม่รู้จะพูดยังไงเฮ้ยคำนี้ก็ไม่ได้เจอนานมากคือมันไม่มีอ่ะในเนื้อเพลงแบบอาจจะมีในเนื้อเพลง CGM แต่แบบคิดว่าไม่น่ามีปะมาจ้างว่าใดมันดูไม่เข้ากับเพลงไหนในแบบคือมันไม่น่าแปลคำนี้ออกมาคือหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้พบไม่ได้เจอแล้วก็ไม่คิดว่าจะอยู่ในเพลงนี้เนี่ยหนูชอบไหมละอ่อนที่เล่นน้ำกำลังม่วนงันสาดน้ำกันเขาบอกว่าเด็กที่กำลังว่ายน้ำกำลังแบบสนุกสนานเนี่ยแบบเฮ้ยทำไมใช้คำว่าสาดน้ำเออแต่ถ้าใช้คำว่าหดมันก็แบบจริงๆสาดน้ำมันภาษาเหนือมันคือหดน้ำอะแต่ถ้าใช้หดน้ำมันก็น่าจะแปลกๆไปหาคำแปลฮักเมามาใช่ฮักเมาอ่ะมันแบบแอบชอบอะไรเงี้ยแต่หนูอะรู้สึกว่าคำว่าฮักเมาอ่ะมันเป็น feel ที่มากกว่าแอบชอบอ่ะเข้าใจปะคือแอบชอบมันเป็น feel ที่แบบเอ้ยก็แค่ปลื้มอ่ะแต่คำว่าฮักเมาอ่ะฮักเมามันเป็น feel ที่โอ๊ยหลงแบบหลงแบบฮักเมาอ่ะแบบเมาแล้วเมาแบบฮักเมาความฮักไปหมดเลยอะไรเงี้ยแบบมองไปทางไหนก็มีแต่เธอแบบว่าเจอเธอแล้วมันเมาอ่ะอะไรเงี้ยสำหรับหนูรู้สึกว่าความหมายมันมากกว่าคำว่าแอบชอบเข้าใจปะแอบชอบมันก็คือปลื้มอ่ะเออมันแค่แอบชอบอะไรเงี้ยแต่ฮักเมามันคือมันแบบฮักเมาตัวอะไรเงี้ยแบบมองไปทางใดก็มีแต่ตัวอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันมีความหมายหนักกว่าคำว่าแอบชอบอะแต่ฮักเมามันก็คือคำว่าแอบชอบนะทุกคน แต่ว่ามันมีความหมายสำหรับหนูอะรู้สึกว่าถ้าพวกหนูจะใช้อะไรเงี้ยคือมันจะไม่ได้ใช้ feel แบบแอบชอบอะคือแอบชอบมันยัง feel แบบพอเปิ้ลชอบตัวอะไรเงี้ยแบบว่าเออเปิ้ลแอบชอบตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าฮักเมาตั๋วมันแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบคือมองไปทางไหนก็คือแบบทุกทั้งวันอะแบบก็เติมแต่ตัวอะไรเงี้ยแบบเข้าใจปะคือเติมแต่หน้าตัวอะไรเงี้ยแต่ก็เลยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยคือสำหรับหนูอะมันเป็น feel ที่แบบตอนที่ยังอยู่สมัยเชียงใหม่แบบมันเป็นคำที่ทุกคนไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วเพราะมันแบบคือมันเป็น feel ที่เหมือนแบบมันยังไม่ถึงขั้นที่แบบอุ๊ยมองไปทางไหนก็ยังแบบเห็นหน้าเธออะไรเงี้ยยังใช้คำว่าแอบชอบอะไรเงี้ยแบบแอบชอบตัวอะไรเงี้ยในตอนที่ฉันฮักเมาเขานั้นฉันควรจะแย่จะใดจะมีหนตั้งไหนดีโอ้นี่เห็นไหมพอมันอยู่ในบริบทฮักเมาแล้วมันควรแบบเออมันต้องฮักเมาแล้วแบบจะแย่ใดดีอะไรเงี้ยแบบทำตัวไม่ถูกแล้ว เขินอะไม่ได้ยินคำนี้นานเขินไหนดูของ BNK ดิไหนเขาใช้คำว่าอะไรของ BNK ในตอนที่ฉันชอบใครสักคนนั้นควรจะทำยังไงอ๋อจะมีวิธีไหนดีอันนี้ก็โอเคนะแบบในตอนที่ฉันชอบใครสักคนโอ้ยก็น่ารักน่ารักทั้งสองเวอร์ชันเลยนั่นแหละแต่ว่าโอเคนะหนูว่าโอเคแต่ว่าหนูชอบความแน่นของเสียงแบบทางฝั่ง CGM มากกว่าแนว buddy ใครตอนไป outing คือมันเรียก buddy หรือเปล่าหนูต้องไป take เบอร์รี่ส่วนคนที่ได้ take แนวก็คืออันแน่ๆถูกใจแน่นอนคนนี้นะคะลูกศรนี่น้องลูกศรก็ถามพี่แนวพี่แนวจะเอาขนมเมื่อไหร่จะเอาขนมเมื่อไหร่หนูก็แอบอุ๊ยอาจจะยัง <laughs> อาจจะยัง พี่อาจจะยังเหมือนเวลาหนูกับลูกศรไม่ค่อยตรงกันอะไรเงี้ยเหมือนอย่างหนูก็เพิ่งได้เลี้ยงขนมเบอร์รี่ไปอะไรเงี้ยเพิ่งซื้อพิซซ่าให้เบอร์รี่แล้วก็ซื้อให้คือให้กินด้วยกันกับใครนะมารีนอะไรเงี้ยมารีนเป็น buddy เก่าหนูแบบตั้งแต่เข้ามาแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้คุยกันเลยตั้งแต่แบบตอนเข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.